สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สู่คนเด้อ
ได้
มื้อนี้ก็มาถ่าย
อา
คลิปอีกแล้วมาลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง นางโซขี่ตัวมา พี่น้อง ลูกหลานก็มาหลินน้ำเอื้อยก็มาหลินน้ำแซ่ว
จบ
ๆลูกหลาน สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
นางเกดนางขิง
บาย
บายไปไหนแม่ไปสบายดีป้าลุงนะแม่
บาย
เออไป
สบายดีไหมไปบุญ
นางงาม
นกมือนกมือ
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงวะเออ
ซบสบายดี
สบายดีป้าลุงลูก สบายดีป้าลุง น้องนิด นี่น้อง
สบายดีป้าลุงครับ
อันนี้ก็บ่นอน นางไข่หมกเพิ่นเฮ็ดลิ้นเด้อพี่น้องลิ้นของเฮาน้อยแล้วก็เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนนอนดูดูฮะ มันไปไปฮะ บ่อนนอนน้องไข่หมกเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเพิ่นแต่งเองเพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง น้องเขาไปลิ้นก็บ่ให้ลิ้นแล้วบ่นอนผู้สาว มื้อแลงบอกว่านอนนี่เด้อบ่ได้เพราะว่าอันนี้พี่น้อง ลูกหลานก็มาลิ้นนำมาอุ้มเฒ่าโซ่เขาแพง เขาคิดฮอดเฒ่าโซ่เขาแพงแล้วเขาก็มาลิ้นนำแต่ละมื้อก็แบบนี้ ลงบ่ได้ไปใส่แม่จี้บ่ลงเฮือนไปใส่มื้อนี้ ฝนพี่น้องเอ้ยฝนตก หากะหากะหวะหากะเพิกน้อยหนึ่ง น้ำมือมาอีกแล้วไปเบิ่งพ่อแอร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปอีกพี่น้องมาเบิ่งน้ำเด้อบ้านนี้ มากันมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำเซ ขึ้นอีกแล้ว ฝนหวะเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังสิตกอยู่นี่เห็นบ่ โหนเลย มืดมาอีกแล้วกำลังไหลมาลุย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  อันนี้กกงาเด้อพี่น้องเนี่ย เกิดธรรมศาสตร์เกิดเองบ่มีผู้ว่านะเพิ่นเกิดเอง ต้นงา งามงาม ต้นเองอันนี้ต้นหมากหญ้า หมากหญ้าติดส่งติดเสือ หกยามฝน หญ้าโป่งงามงัวควายกะ ซ้ำสิซอกสิกินพี่น้อง ต้นหมากงา ไปปลูกเลยพี่น้อง มาเบิ่งน้ำเซได้ป่ะนี่ นี่พี่น้องตอนนี้มาจะรอ จะรออยู่นี่อีกเลย <coughs> โอ้ยขอโทษ เป็นไอ ขึ้นมาหอดพี่แล้วมือแม่จี้ถ่ายให้เบิ่งมือนั้นยังบ่หอดพี่เด้ มือนี้ขึ้นแล้วนี่ เด้ ขึ้นใกล้สิหอด เพื่อนแม่จี้เลยเด้ขึ้นมาหอดพี่เลย เซบังไฟเซบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เฮือสุเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆเลยนี่เฮ็ดพร้อมกันกับ กับพ่อแอพ่อแอก็กำลังเฮ็ดเฮือเด้เตรียมเฮือเตรียมแพสิ ลองน้ำแกงพี่น้องเอ้ยน้ำสิขึ้นน้ำสิท่วมแล้วก็เตรียมเฮือเมียนนี่ นี่เด็กน้อยอยู่แต่ลุ่มผมไปจีดมาถ่ายมือนะ วันนี้ขึ้นมาฮอดพี่แล้วเด้นี่ เซก็ไหลลวนรวยรวยรวย หัดตกอีกมื้อแลงมื้อนี้ก็หมดมื้อแล้วมื้อแลงนี่หมดคืนตื่นมื้อเช้านำ พอดีฮอด หัวพุ่นแหละประมาณหัวน่ะคงสิฮอดบ่อนงัวอยู่นะพี่น้อง ตัวงัวก็หากิน สิฮอดประมาณนั้นเด้ ไปเบิ่งพ่อแอ กำลังเฮ็ดเฮือหากะแล้วเล่มหนึ่งเอาลงแล้วเล่มหนึ่งพี่น้องเฮือที่แม่จีถ่ายกินนี่แหละ เพิ่นเฮ็ด ให้หลานเพิ่นเฮ็ดให้หลานชาย ขาวๆลูกแม่เฒ่าแหวนลูกป้าลูกเอื้อยเพิ่น เฮ็ดนำกันเฮ็ดปันกันคนละเล่ม หากะแล้วเล่มหนึ่งเล่มที่สองกำลังสิแล้วพี่น้องเล่มที่สามแหละสิเป็นของ พ่อแอแต่ว่ามันสิทันบ่ย่านแต่น้ำขึ้นก่อนนะพี่น้อง มันเซขึ้นก่อนนะบ่ทันก็สิได้ใส่ ใส่เฮือน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละไปก่อน มาเบิ่งมาเบิ่งซุเพิ่นเฮ็ดเฮือ อันกบแต๊ดแต๊ดน่ะนะเสียงกบเสียงเด้ อันเด็กก็คือไม้แป้นสิเฮ็ดเฮือ เลื่อยลงมาแต่ผาพุ่นได้นี่ ไม้แป้นนี่เลื่อยลงมาแต่ผาสิงาพุ่น สิเอามาเฮ็ดเฮือเตรียมเฮ็ดเฮือพี่น้อง งานหมดแล้วนี่ ไม้แป้นเฮือทั้งหมดแล้วนี่ เฮ็ดเฮือพ่อแอ เฮือหลานชาย กกสมพอดีกกกล้วย คือเฮือนเอื้อยเพิ่นเด้ออันนี้เฮือนป้า เฮือนป้าเฮือนเอื้อยพ่อแอเด้เฮือกำลังเฮ็ดพี่น้อง กำลังเฮ็ดเรือ
ตายชาติใด
นี่กบอยู่แอดแอดนี่ก็เฮ็ดอันนี้แหละยา อือคิวเด้แม่นเพียงเฮ็ด โอ้มันแตกยาเอาแบบนี้บ่
ยาเฮือและเตรียมจะเอาลงละ
แล้ววันนี้
เออ
เออยัง
ยังทางใน
พ่อแอก็มาคุม คุมเฮืออยู่ <laughs> คุมเซิงเฮ็ดเฮือพี่น้อง เด้
เออบ้านน้ำท่วมบ่มีเฮือนแล้วซ้ำเดียวกับอย่างละมาหอนอยู่เฮือนนี่ล่ะ
อ่า นั่นแหละ
ตกแล้วมันเตรียมเมียนเครื่องหนึ่งพอทุก
เฮือเพิ่น ป้า
ก็ได้สามเล่มยังเล่มที่สองอีก
ได้สามเล่มนะบ่นี่
เออเฮือบักหน้าเฮือ
เพื่อเพิ่นนี่
เฮือบักขาวนี่ยังเฮือตะเบ้าบัดนี้เล่มที่สี่กำลังเริ่ม
เออได้สามเล่มแล้วได้พี่น้อง
สามเล่มนี้แล้ว
เตรียมแล้วได้เตรียมสิ
เตรียมใช้
อันนี้ก็คือสร้างเด้อนะมือสร้างเฮ็ดเฮือ
อย่างน้อยก็พอได้เอาใช้เครื่องนี้เลย
กะลานลูกป้า
ไปบนมันโคกคุณแล้ว
แม่นเลย
เอาเครื่องฮุบใช่ละลูกเมียใช่ละก็ไปแหละ
อันนี้ก็เอื้อยเพิ่นป้า
สบายดี
อันเฮ็ดเฮือนอยู่กับลูกชายเพิ่น
น้ำท่วมเฮ็ดได้โอ้ย
เด้น้ำขึ้นมาเลยพี่น้องขึ้นมาฮอดนาหน้าเฮือนเลย
มันอันอยู่ในนี่มันฮอดก้อนหมู่เฮือนน่ะมันอยู่ต่ำก็โม่
ฮอดก่อนหมู่จะรออะไรได้นี่น้ำนี่เด้ขึ้นมาเลยนี่ เตรียมแล้วนี่เตรียมเฮือเมียแล้วนี่
เตรียมละเตรียมเฮือเตรียมเพแหละ
เห็นอีกค่ะต้องอีกมือแรกนี่กับพี่แล้ว
ฮอดหวดบิดจับพุละทางออก
พี่ ลวดเลย ลวดเลย ผู้ปลาได้หนวดหนวดอยู่มันมากินอันอันน่ะ
ก็ไปตามน้ำแหละนะเช้ามันก็มุ่นไปละป้า
อะไรเนี่ย มันหนวดหนวดอยู่ในกกบอนน่ะสงสัยปลามันขึ้นมากิน
โอ้ขึ้นมากินขี้กับขี้กระเดือนแล้ว
ขี้แกบนะฮะเอ้ยปลาขึ้นเลยพี่น้องฝนตกปลาขึ้นเด้อ ปลาสั่ง
เช้านี่ก็เพิ่นได้ได้เติบเด้เท่าขาว
พะดังสั่ง อืมร้านก็ไปใส่หมองก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายเติบ
คันเบิ่งเด้อบัดน้ำแห้งนี่แหละมันสิ สมมุติว่ามันแห้งมันสิได้บ่ปลาช่อยนะตึกกระดุงนะ
อืมบัดนี้น้ำลงแล้วเขาก็ตึกสะดุ้งปลาซอยเลยเนาะ
อืม
อืม
คันน้ำไหลซ้ำใดก็ปลาก็หลายแหละ
เฮ็ดได้เลยเอาเพียงใส่
ขี้ เอาเรียกขี้ชี่ขี้ชี่เขาบดขายนะเป็นถุง
อืม
หาไอ้เหี้ยแล้ว มาปล่อยใส่น้ำมันแล้วก็ยา ยาข้างนอกแล้วก็ยาข้างในแล้วก็
มันแตกเนาะไม้นี่พอแตก
เออ ไม่แตกแล้วก็เลยก็ท่วนแล้วบัดนี้
อืม
ขึ้นก็คักเอาลงนี่ละ
เออจะลุยลงนี่เราแนะนำคืองานคักกะพี่น้องเอ้ย
เออจะลุยลงนี่
จังซี่แหละบ้านมัน
บ้านเชียง
จีกกะ บ้านเสียงน้ำท่วมท่วมคูปีแต่บ่ขึ้นสูงเนาะป้าบ่หลาย
เออบ่สูงปีกายนี่หั่น
ใครแน่ปีกายนี่ก็เพียงหัวเข่า
พอดีฮอดอันนี้ละพอดีลบคืน
เออพอดีมันก็ลงก็บ่ขึ้นสูงปานใด
แต่ปีนี้ก็ช่ำปีกายก็จะทุ
อืม ฮักแต่ว่าสิบ่ท่วมดอกตามถามมันเขาเจ้าอยู่ทางบัวละพาอยู่บัวละพาน้ำเซบ่ได้มีเด้บ่ได้ขึ้นได้
บอก เออ
น้ำมันแห้งขะพังอยู่แล้วค่ะว่า
เออมันเอาตะเพียนเฮานี่น้ำเทินนี่นะลงมานี้ปาก
มันมันต้อง เออ มัน คันยืงอยู่พุ่นแหละ
ปากพีดลงมานี้
ท่วมบ้านเฮานี่อยู่พุ่นมันบ่มีนะ
เอ อย่านเขาก็ปล่อยแน่หั่นละ
อืม เพราะว่าถามเขามาแล้วว่า
เพื่อนเขา
มันบ่ได้อันนั้น
ย่านเขาปล่อยเคลื่อนเทินเขา
เด้พี่น้องเหือยาวเด้หกเมตรพุ่นได้นี่
อืม
หกเมตรบ่หรือเจ็ดเมตรเหือนี่
เจ็ดเม็ดได้
โอ้เฮ็ดไปเพียงฮอดพุ่น
เอาหกเมตรหกเมตรห้าสิบ
อันนี้ก็หกเมตรตีเฮ็ดตัวนี้ก็
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรบ่ของบางหน้าเอาลงหั่นเด้ซะหก
เจ็ดคือกัน
เจ็ดคือกันเออยาวเนาะตัวเอาลง
เออเขา
ตัวเอาลงน้ำแล้วค่ะอืม
เมื่อจักเขา เออพายแล้วหกเม็ด
เบิ่งทางเฮือนผู้พี่น้อง
หมูใช่
เบิ่งทางเฮือนผู้ป้อนข้อมาแล้วผู้
ว่าตีน้องแงะน้องแงะ
ฮะ อยู่ทางเฮือนผู้ เอาอืมตีเขาล่ะฮึนางนิดเพิ่นผู้ ฮะ
เออมันมันเพลงได้มันเพลงบัก
ฮะ ฮะ
มันเบาได้
น้ำมันจะหล่อขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ตื่นมาแล้วมันไปรู้
ฮะ นี่ก็คือเฮือน น้ำก็เปื้อนไปสิแล้วหนทางคันฝนตกทางเข้าบ้านก็แม่น้องเปื้อนแท้ๆได้ พอน้ำท่วมเนี่ยก็บ่จักฮู้จักข้าวแล้วบัดนี้
ลาวเพลง
อย่างเอาเลยพี่น้องเด้
เพลงแหละเพราะว่า จะเอาฮิตรูปเล่า
เอ้าคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า
ในหน้าซื้อดอก เพลงเอาฮิตรูปเจ้าปลาเอ้ย